เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาที่เราฟังเพลงที่ชอบ เราจะออกกำลังกายได้ดีขึ้น เราจะอึดขึ้น เราจะแข็งแรงขึ้นครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ใช่การที่เราคิดไปเองครับ แต่มันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดไว้แล้วว่าตัวของดนตรีนะครับที่เราฟังจะช่วยส่งเสริมการฝึกของเราอย่างมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยครับ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันดีกว่าครับผมไปไปดูกันครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงสายที่ชอบฟังเพลงณขณะออกกำลังกายครับว่าการฟังเพลงของคุณนะผมมันไม่ได้สูญเปล่านะครับแต่มันเป็นตัวช่วยส่งเสริมที่ทำให้เราสามารถที่จะฝึก weight training ได้หนักขึ้น หรือว่า cardio ได้นานแล้วก็เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องของ neuroscience หรือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทครับมันเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งและเป็นตัวช่วยส่งเสริมการออกกำลังกายของเราได้อย่างดีเลยทีเดียวครับผมหลายคนบอกว่าเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องมีสมาธิใช่ไหมล่ะเราจะต้องแบบอยู่เงียบๆอยู่กับตัวเองเราจะต้องแบบว่าอยู่ในความสงบเราจะต้องยกในความเงียบถึงจะได้ผลดีที่สุดครับแต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์มองในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยครับคุณสามารถฟังเพลงได้คุณสามารถที่จะมีเพลงมันๆฟังณขณะที่ออกกำลังกายได้และมันช่วยคุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาไขมันได้มากกว่าเดิมด้วยครับผมนะซึ่งเนื้อหาหลักๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมเอางานวิจัยมาเล่าให้ฟังเลยดีกว่า
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยผมขอยกงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Sports and Medicine นะครับผมซึ่งถูกตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับโดยในงานวิจัยนี้น่าสนใจมากๆครับโดยเขาแบ่งนักกีฬาออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกันครับกลุ่มแรกคือออกกำลังกายโดยที่ไม่ฟังเพลงอะไรเลยครับอยู่ในความเงียบครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งครับผมนะเป็นนักกีฬานะครับที่สามารถฟังเพลงได้นะครับฟังเพลงที่เขาชอบแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยครับหลังจากที่มีการทำการทดลองครับผมนะครับสิ่งที่งานวิจัยค้นพบนะครับน่าสนใจมากๆคือกลุ่มที่เป็นนักกีฬาที่มีการฟังเพลงครับจะมีความทนทานของกล้ามเนื้อที่มากกว่ามีพละกำลังที่มากกว่าแล้วก็มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายที่มากกว่ากลุ่มที่ออกกำลังกายในความเงียบนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับตัวของบทสรุปของงานวิจัยนี้ครับผมก็เลยค้นพบว่าณขณะที่เราฟังเพลงและออกกำลังกายไปด้วยครับผมจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดพามีนครับก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขถูกหลั่งออกมาณขณะที่เขาออกกำลังกายครับนอกเหนือจากเรื่องของการที่ทำให้ตัวของฮอร์โมนโดพามีนครับผมมีการหลั่งออกมาแล้วครับร่างกายจะมีการถูกกระตุ้นในส่วนของ sympathetic nervous system ก็คือระบบประสาทอัตโนมัติที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกแรงหรือว่าเกี่ยวเรื่องของการที่เราจะต้องใช้พลังงานครับโดยที่ร่างกายจะมีการ เพิ่มขึ้นของการเต้นของหัวใจ และมีการไหลเวียนของโลหิตที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับเป็นผลทำให้เรานะครับมีแรงที่เพิ่มมากขึ้น มีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้น มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายมากขึ้น และสามารถออกกำลังกายในรูปแบบที่เขาออกอยู่ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับ ดังนั้นครับบทสรุปตรงนี้เลยครับก็คือการที่เราฟังเพลงณขณะที่เราออกกำลังกายครับไม่ใช่เรื่องของการที่ทำให้เราสูญเสียสมาธิเลยครับแต่มันกลับทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้มากขึ้น มีความทนทานของกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น ยกได้หนักมากขึ้น และก็มีโฟกัสที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับ นอกเหนือจากนี้ครับในงานวิจัยยังพูดถึงตัวของชนิดของเพลงที่เราใช้ในการออกกำลังกายครับว่าเพลงชนิดไหนเพลงรูปแบบไหนที่ช่วยกระตุ้นการออกกำลังกายในแต่ละรูปแบบนะครับที่มีความแตกต่างกันครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฝึก weight ครับผมนะครับการฟังเพลงที่คุณชอบครับผมในรูปแบบของฮิปฮอปเมทัลหรือว่าฟังเพลงป๊อปที่คุณชอบครับจะช่วยส่งเสริมให้คุณสามารถฝึก weight training ได้เข้มข้นมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือบางคนเนี่ยชอบฟังเพลงอกหักนะขณะที่เล่น weight เนี่ยนะครับแล้วมีแรงยกเนี่ยอันนี้ก็คือเคยเจอมาเหมือนกันนะครับอย่างที่สองครับผมคือสายที่เป็น cardio ครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ฝึก HIIT หรือว่าฝึก cardio ครับการฟังเพลงฮิปฮอปนะครับหรือว่าฟังเพลงพวก อี ดี เอ็ม พวกนี้ครับจะเป็นตัวส่งเสริมทำให้คุณนะครับผมสามารถฝึก cardio ได้นานมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้น และคุณสามารถปรับ speed หรือว่าปรับความเร็วในการฝึกของคุณได้เพิ่มมากขึ้น จากการที่คุณฟังเพลงเหล่านี้ครับโดย beat ในการฝึก cardio ครับผมนะครับควรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ beat per minute ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเพลง อี ดี เอ็ม หรือว่าเป็นเพลงฮิปฮอปที่แบบฟังแล้วสนุกสนุกนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการ stretching หรือว่าช่วงใน cool down ครับผมให้คุณเปลี่ยนเพลงที่คุณฟังนะครับให้เป็นเพลงแบบช้าๆ สบายๆครับผมนะครับเพื่อให้ร่างกายของเราครับผมนะครับลดระดับของการไหลเวียนของเลือดลงนะครับและทำให้ร่างกายของเรากลับสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นครับผมเราจะกลับสู่สภาวะความสงบได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมในช่วงที่เรานะครับทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายโยคะนะครับผมหรือว่าพิลาทิสครับการฟังเพลงคลาสสิกหรือว่าการฟังเพลงสบายๆครับจะช่วยให้คุณสามารถฝึกโยคะแล้วก็ฝึกพิลาทิสของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะรู้สึกยืดหยุ่นมากขึ้น และคุณจะรู้สึกว่ามีสมาธิเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับการฟังเพลงครับผมไม่ใช่เรื่องแย่เลยครับสำหรับการออกกำลังกายของเราครับแต่มันกลับทำให้เรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้น มีแรงจูงใจเพิ่มมากขึ้น มีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น และมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยลองฟังเพลงณขณะออกกำลังกายเลยครับเลือกเพลงที่เหมาะสมสำหรับการออกกำลังกายของคุณครับผมแล้วคุณจะเจอเลยครับว่าการออกกำลังกายคุณนะครับมันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และคุณก็จะสนุกกับการออกกำลังกายเยอะมากขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบอยู่ในความเงียบชอบความสงบ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรนะครับคุณสามารถออกกำลังกายแบบเงียบๆได้ครับเพราะบางทีนะครับผมสำหรับหลายๆคนครับการฟังเพลงก็ทำให้เขาเสียสมาธิจริงๆครับผมการอยู่กับความเงียบก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับสามารถตกตะกอนความคิดอะไรต่างๆนานาได้ทำให้เขาสามารถคลายความเครียดได้เช่นกันครับก็แล้วแต่คุณชอบครับว่าคุณชอบออกกำลังกายอยู่กับความเงียบ หรือว่าคุณชอบออกกำลังกายแบบฟังเพลงครับผมนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมแต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าอยากลองออกกำลังกายที่แบบว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกด้วยนะครับก็ลองฟังเพลงดูครับผมรับรองเลยว่าคุณจะมี feel ใหม่ของการออกกำลังกายที่แบบรับรองเลยว่าคุณจะรู้สึกเดือดขึ้นแน่นอนครับผมอันนี้การันตีโดยโค้ชปูแน่นครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับดูช่องโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ